เอาครับผมกราบสวัสดี
Found you by the side of the road in the middle of nowhere.
ฉันเห็นเธออยู่ที่ข้างถนน
Was there an accident?
เกิดอะไรขึ้นอ๋อ
Did, did someone try to hurt you?
มีบางอย่างจะพยายามทำร้ายเธอเหรอ โดนไล่นะครับผม
How about a name?
รู้รู้จัก ชื่อตัวเองไหม
Someone I could contact?
ใครสักคน
You must have family,
เธอมีครอบครัวหรือเปล่า
friends,
เพื่อน
someone who could tell me who you are.
ใครก็ได้ที่รู้จักเธออะ
Hey.
เฮ้ ใครวะเนี่ย
You don't talk much, do you?
ฉันพูดกับฉันพูดกับเธออยู่นะ
Well, if you don't help me, I can't help you.
นี่ถ้าเธอไม่พูดอะไร ฉันก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้นะ เงียบกิ๊บ ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่าน เรียก
Oh, I get nowhere.
โอ้ให้ตายเถอะ เอาผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม Beyond Two Souls นะครับผม โอเค แค่นั้นแหละ
That scar?
เดี๋ยวลืมแนะนำตัว นั่นรอย แผลนี่นะ
Is that recent?
อ๋อดัดตาตาจ้า มีพลังงานบางอย่าง เอาละ เอาแล้วมึง มีรถ ขับมา
To stop them. They have no idea what they're up against.
คุณต้องหยุดเขา
Tell them to wait until I get there.
คุณไม่รู้ว่ามันเป็นความคิดที่แย่มาก
Get back to them immediately, you hear me?
ถอยกลับไป เอาพวกคุณถอย
You've got to stop them.
กลับไปให้หมด คุณได้ยินผมไหม แม่งเอ้ย
Goddamn fools.
ไอ้บ้าเอ้ย โง่ชิบหาย เอาละ มีบางอย่างว่ะ ผิดปกติ
I know.
ฉันรู้
They're coming.
พวกเขากำลังมา เอาละหน่วยสวาทมา ต้องบอกว่าเกมนี้ผมเคยเล่นมาแล้วนะ เอ้ยไม่ได้เคยเล่น ผมเคยดูมาแล้วนะครับผม แต่อยากเล่นอีกรอบ คือมันเนื้อเรื่องผมชอบมากตอนนั้นนะสมัยที่ผมดูอะแบบมันกินใจ
Hold on, what's going on?
ผมมากเอ้ย นี่ คุณมาทำอะไรกันเนี่ย
Brody brought her here. Where is she?
เด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหน อ่า ไป ไปตรวจดูสิ มันกินใจมากเกมเนี้ย คือเป็นเกมแรกที่ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องดีมาก น่าจะมีไว้ประดับประดับช่อง ไปเปิดดู แล้วหน่วยสวัสดิ์ต้องเยอะต้องแยะมึงไม่ใช้เนาะ มึงใช้ในอำเภอ <laughs> เปิดดูสิ เด็กยังอยู่ไหม ไม่มี นายอำเภอก็ไม่รู้นะครับว่าพวกมึงมาทำอะไรกัน กำลังกินโดนัทอยู่เลย <laughs> อ๋อไม่ใช่ โอเค มีไหม แสดงว่าเด็กคนนี้ต้องมีพลังงาน มีพลังพิเศษแน่ๆ โหละ ไม่บุกเข้าไป อันนี้มาถึงแล้วนะครับผม ใครไม่รู้นะครับผม อันนี้ผมไม่ไม่สปอยแล้วกัน ผมเคยดูมาแล้ว แต่ผมจะทำเป็นเหมือนไม่รู้แล้วกัน <laughs> หลอกตัวเอง อ่า คนนี้ใครที่รู้สึกว่าน่าคุ้นๆ คือตัวร้ายที่เล่นในเรื่องสไปเดอร์แมนนะครับผม ภาคหนึ่ง จะรู้จักเลยเนี่ย เขาปั้นโมเดลตัว ละครเหมือนมาก
Jodie, what have you done?
จูโจดี้นายทำอะไรลงไป เอ้ย เธอทำอะไรลงไป ชื่อ Jodie นะครับ จูดี้ใช่ป่าวะ Jodie โจดี้ Jodie อะไรวะ สักอย่างเนี่ยแหละ <laughs> ชื่อ Jodie นะครับผม อ่ะ The Experiment อ่ะ ไป กดไงอ่ะ อ๋อ Space Bar <laughs> จอ คีย์บอร์ดเกือบพัง เนื้อเรื่องดีมาก อยากจะเอามาเก็บไว้ในช่องผม ประดับไว้เออ อยากเล่นด้วย เมื่อก่อน โอ้โห ชอบมากเกมนี้ อ่า
Ah, there you are.
อยู่นี่เอง
How you doing today, Jodie? Good?
วันนี้ทำอะไรเนี่ย
I hate to bother you when you're playing and all, but uh, I believe it's time.
ฉันรู้ว่าเธออยากกำลังเล่นอยู่แต่แต่ต้องไป ไปไหนอะ นี่คือ Jodie สมัยตอนเด็กเหรอ ปกติเขาใช้จอยเล่นนะเกมนี้ <laughs> อันนี้ อันนี้ผมลองใช้คีย์บอร์ดเล่นดู ใช้เออเล่นใน พี ซี ได้ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ว่าเกมนี้เล่นใน พี ซี ได้ อ๋อ โอเคครับ เดินควบคุมเหมือนกันเลย ดับเบิลยู เดินไปข้างหน้า A เดินไปทางซ้าย D เดินไปทางขวา S เดินมาถอยหลัง เดินกลับมาครับ อันนี้อะไร ที่พื้น ที่พื้นให้ทำอะไรอะ ไหน อ๋อ ต้องเอาเมาส์ลงมาด้วยนะ
Come on, girl. You'll have plenty of time to play later.
เอ้ยเร็วเข้า หน้า หนูน้อย ได้เวลาแล้ว โอ้ยกำลังเล่นอยู่เลย ขอเล่นต่อไม่ได้เหรอ อันนี้คือเป็นห้องของ Jodie นะครับผม ห้องของเด็กก็จะประมาณนี้ ดูการ์ตูนเรื่องอะไรอ่ะ กดหนึ่ง ดูการ์ตูน เรื่องอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ขอดูก่อน เฮ้ย มันเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ เอ้ยเอาว่ะ การ์ตูนเรื่องอะไรไม่รู้ช่างเถอะ ไปละ ปะปะปะหมอให้เราไปไหน ไปกันเลยวู้ฮู้
All right. Nathan's waiting for us.
เอาละ นาธานอยากเห็นเธอพอดีเลย
Mm-hmm.
อืม ใครคือนาธานวะ เอ้ยอันนี้อะไรอะ คือ กล้องกล้อง กล้องวงจรปิด นี่มันห้องเรานี่หว่า ห้องเรานะครับ ทำไมต้องติดกล้องไว้ด้วย อะ
Come on, Jodie.
เดี๋ยวเข้า Jodie ทำไมต้องดุด้วยอะจะเสียงดังทำไม หนูกลัวนะ พี่ดำ ปะปะปะไปก็ไป อะไรอะอ๋อโอเค ใช้เมาส์เลื่อนนะครับผม คลิกแล้วก็เลื่อน โอ้ย come on เดี๋ยวเข้า
Hey, Alan.
เฮ้นายอารัน โอเคครับ เราใกล้จะพร้อมแล้ว เอาใช้เวลาสองสัปดาห์กว่าเลย
Hello, precious. Don't you look pretty today?
โอ้ยวันนี้เธอดูสดใสดีนะ
Here we are.
ห้องพยาบาลนี่มันโรงพยาบาลนี่หว่า
I suppose that's true.
ลุกอลาวดูรอบๆได้
No, I haven't.
อ๋อดูรอบๆได้ อ่าเนี่ย
Come on, Jodie.
เดี๋ยวเข้า Jodie มึงก็เร่งกูจังเลย ขอดูบรรยากาศหน่อยไม่ได้ไง ภาพมันสวยอะ นี่ขนาดเกมเก่านะเนี่ย
Hey, Jodie.
เฮ้โจ ดี้
How's your day been so far?
วันนี้เป็นไง บ้าง
Pretty good.
ก็เป็นวันที่ดี ห้องอะไรเนี่ย จะถ่ายหนังเหรอ อะไร อ๋อ กดนั่งอูก็ไม่บอก <laughs> ให้ยืนเอ่อตั้งนาน
Okay,
โอเค
put this on now.
เดี๋ยวเราจะเอานี่ใส่บนหัวเธอนะ
It's just like a crown.
ไม่มีอะไรมาก มันก็เหมือนมงกุฎนั่นแหละ มงกุฎบ้านมึงเหรอหน้าตาอย่างงี้
Oh, yeah.
โอ้เย่
Oh, now you're a little princess.
โอ้ เธอเหมือนเจ้าหญิงน้อยเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าหญิงพ่อมึง
Don't worry.
<laughs> ไม่ต้องห่วง
Everything's gonna be fine.
ทุกอย่างจะโอ เค
I'm right next door if you need me, okay?
เดี๋ยวเราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของประตู โอเคนะ ไอ้ผู้ชายคนนี้ อ๋อ นาธาน น่า น่าจะคนนี้นะ ชื่อนาธาน คนเดียวกับที่ เห็น
Hey, Jodie, can you hear me?
เมื่อไอตอนเริ่มคลิปนะ ได้ยินไหม Jodie ได้ยินดิ กดหนึ่งเหรอ อ๋อ ได้ยิน พยักหน้า อ่า ได้ยิน ได้ยิน
Okay, let's start.
โอเค มาเริ่มกันเลย
Kathleen is next door,
แคทเธอรี นอยู่อีกฟากหนึ่งของ
and she has the same cards as you.
ประตู และเธอก็มี ไพ่บนโต๊ะเหมือนกันเหมือนกับ
And we're gonna get her to choose one and see if you can tell us which one she chose.
เธอ ฉันอยากให้เธอเลือก เหมือนกับที่แคทเธอรีนเลือก
You think you can do that?
เธอทำได้ไหม อ่ะได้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  ทำได้ เออขยับ ผงกหัว อ่ะ
Good.
ดีมาก
All right, let's go for it.
เอาละ มาเริ่มกันเลย
First card.
การ์ดแรก Duel Draw เอาไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละไพ่ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อวิญญาณนี่คือวิญญาณนะครับผม อ่ะไปไปไปเอ้ยลืมไปเราจะทำเป็นไม่รู้เราต้องทำเป็นไม่รู้เออทำเป็นไม่รู้ทำเป็นไม่รู้ <laughs> ทำเป็นโง่ก่อนโง่ก่อน ความจริงเคยเล่นแหละเกมเนี้ยเอ้ยคนจะเคยเล่นเคยดูมาแล้วแหละ แต่ทำเป็นโง่ก่อนทำเป็นโง่ไว้ อ่ะรูปดาวรูปดาว กดแท็บอีกรอบ อ้าวกดแท็บอีกรอบจะกลับไปที่เดิมนะครับผม รูปดาวใช่ไหมอ่ะอันนี้อ่าหนูรู้เป็นไงล่ะ
Next card.
ไพ่ไปต่อไป อืม จัดมาวัยรุ่น หนูพร้อม อ๋อกดแท็บอ๋อต้องกดแท็บด้วย อ๋อนึกว่ามันจะให้แบบมันจะให้เราอยู่ในโหมดนี้เลย อ๋อต้องกดด้วยนะ เอ้แต่ห้องนี้ห้องอะไรอะ
Subject's heartbeat slows to forty-five beats per minute.
หัวใจ เต้น ลดลงช้าลงสี่ห้า
There's an increase in theta brain waves to four point five hertz.
อันนี้อะไรอะ
The ambient temperature has dropped <laughs> ten degrees.
อุณหภูมิมันต่ำลง อุณหภูมิอุณหภูมิร่างกายเราเหรอ อันนี้อะไรอะ
We're detecting a...
อ๋อต้องเลื่อนโอเคเข้าใจแล้ว
Oh.
ว้าว
You feel that?
คุณรู้สึกไหม
Temperature's down. He's here.
อุณหภูมิมันลดลง ใช่ วิญญาณนะครับผม อันนี้อะไรอะ อะไร โฮ หึ เนี่ยมันให้เราคลิกอะอะไรวะ ช่างมันแล้วกัน อะเจ๊ What is this อะไรเนี่ย ลากอ๋อลากถอยหลังลากเมาส์ถอยหลังมา คือเอ็ดหยัง เข้าสิงใช่เหรอใช่ป่ะตาเหลืองงี้ อะไงต่ออ่ะ อ๋อเราเข้าสิงแล้ว เลื่อน
I didn't leave him alone.
เฮ้ยไอเดนทำอะไรเนี่ย ออกมาจากตรงนั้นเลยนะ วิญญาณเราชื่อไอเดนนะครับผม โอ้ยเกรท
Oh, great. You okay?
เธอโอเคคุณโอเคไหมเนี่ย
Yeah.
ใช่ ใช่
Yeah.
ใช่ใช่งงงงมา อยู่อย่างนี้ได้ไงผมสบายดี
I'm fine.
งงแดก กูนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานทำไมมายืนตรงนี้ได้ หลอนแดก <laughs> โอเคครับไปทำงานเราต่อดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยควบคุมยากนะเนี่ย
Can you see the card, Jodie?
ไพ่ใบต่อไป Jodie รอแป๊บหนึ่งดิมองไม่เห็น ไหนอะ อ๋อสี่เหลี่ยมโอเค สี่เหลี่ยมอ่านี่เลย ถ้าทายผิดเป็นไงวะเอออยากรู้อะ
Next card.
ไพ่ใบต่อไป อืม จะเล่นอีกนานไหมเนี่ย <laughs> Jodie เหมือนเบื่อ โอเคไป ใบต่อไป ดูสิ ไงอีเจ๊ ใบต่อไปคืออะไร เส้นก๋วยเตี๋ยว เป็นคลื่นทะเล โอเค ไป ถ้าทายผิดเป็นไงวะ เออ อยากรู้ว่ะ ขอขอลองนี้ ถ้าทายผิดอ่ะ อ่ะ วงกลม
Concentrate. You can do it.
โอเค พลาด แล้วลองมาอีกรอบนะ เอาให้ลองใหม่ โอเค อีกรอบ อีกรอบ ลองใหม่ โอเค เส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม โอเค เส้นก๋วยเตี๋ยว ได้เลย ก๋วยเตี๋ยว อ่ารอบนี้หนูถูก หนูเดาเก่งไหม
Very good, Jodie.
ดีมากโจดี้
Let's try something else.
โอเค เดี๋ยวเราจะให้เราทำอะไร
There's some building blocks on the table in the other room.
อีกอย่างหนึ่ง ฉันอยากให้ เธอล้มบล็อกที่อยู่บนโต๊ะ
Think you can make them fall over?
ล้มบล็อก <laughs> ดูหน้าเหมือนไม่อยากเต็มใจเท่าไหร่อ่ะ อ่าคำสั่งหมอ ตามใจหมอเขาหน่อย หน้าตาแกดำดูใจดีมาก โอเค ไหน อันนี้ คลิกซ้าย ลาก ถอยหลังมา แล้วก็ปล่อยเมาส์ อ๋อ ดีด สะดุ้งเว้ย
Good, Jodie.
ดีมากโจดี้
Anything else in the room you can move?
เอาล่ะดูซิเธอทำอะไรได้อีก อะไรเนี่ย การ์ด โอเค ดีดการ์ด <laughs> ค้าง ปล่อย อุ้ย งงแดก <laughs> What เกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ดีอะไร เก้าอี้ ปักโลด้า โอ้ย ตกใจ โอ้พระเจ้าช่วย อะไรกันเนี่ย ทำไมเก้าอี้มันขยับได้ ยังมีอีกเจ๊ อีเจ๊ยังมีอีก ยังมีอีก ขวดน้ำปลิวได้เจ๊เคยเห็นหรือเปล่า เคยเห็นไหม อ้าว เอกสาร เออ นี่มัน ฉันขอโทษ แต่ฉันต้องฉันพอแล้วโอเคโจ
Okay, Jodie believes the experiment is over.
ดี้ เขาให้พอแล้ว มันล็อก ประตูมันล็อก
No, Kathleen, it's not locked.
ประตูล็อกเห รอ
It's probably just stuck.
เคเคทริน
Give us a moment.
มันล็อก ประตูมันล็อก
Calm down, Kathleen.
ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวฉันจะไปที่ประตู เอง
You have to stop now, Jodie.
ฉันอยากให้เธอหยุดโจดี้
The test is over. You need to stop.
มันจบแล้วการทดลองจบแล้ว ฉันต้องการให้เธอหยุด มันล็อก มันเขาไม่ฟังหนู อะไรเนี่ย มีขิมด้วยเหรอ อ๋อไม่ได้ไม่ใช่ขิม ไม่ใช่ขิม
Calm down, Kathleen.
อะไรเนี่ยมีให้เล่นอีกเยอะเลยอ่ะ
We're on our way.
มันหยุดไม่ได้อ่ะ
Jodie,
เอาจูดี้จูดี้กรีดแล้ว อ่ะ
something's wrong. She's in danger.
มีบางอย่างผิดปกติ
Get her out of there!
เราต้องเปิด เราต้องไปเปิดประตูเดี๋ยวนี้ เอ้ย กระจกแตก ร้อง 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 เอ้ย เอาดิ เอาดิ ร้องอะไร มึงร้องอะไร บังอาจท้าทายอำนาจรัฐเหรอ บังอาจท้าทายดวงวิญญาณ มึงพลาดแล้ว มึงพลาดแล้ว ทำลายหมด โจดี้ร้องแล้ว ได้โปรด ได้โปรด เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ได้โปรด ไม่มีทาง เปิดไม่ได้ กูทำได้แค่นี้ กูขอโทษ กูทำได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว <laughs> มันล็อก ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ อ๋อเอ้ย คืออะไรอะ อะไรอะ บีบคอ อ๋อ บีบคอ เอ้า เฮ้ย ตาย เอ้า มึงตาย มึงมึงอาจบังอาจลบหลู่เหรอบังอาจลบหลู่วิญญาณเหรอเอาพอแล้ว พอแล้ว
It's over, Jodie.
<laughs> Jodie มันจบแล้ว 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 พอพอพอ Jodie พอ มันจบแล้ว มันจบแล้ว โอ้ไม่เป็นไรหนูน้อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ ร้องไห้
It'll never be over.
มันไม่มีทางจบ ไม่มีทางจบ ร้องไห้ โอ้ย Jodie ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ แต่เกมมันบังคับเองอะช่วยไม่ได้ <laughs> ขอโทษ ขอโทษ นึกกำเดาไหลเลยอะ ใช้พลังมากเกินไป มันไม่เชิงพลังอะเหมือนเป็นดวงวิญญาณ ใช่ไหม น่าจะดวงวิญมันเป็นคล้ายๆกับดวงวิญญาณนะ อันนี้คืออะไรอะ Unplay Pass อ๋อ part ต่อไป แคทเธอรีนยี่สิบห้า อ่ะ next ดิ The M Embassy ภารกิจ ภารกิจเหรอ อ่ะ ต้องกดค้างด้วยนะ space bar ค้างด้วย ยังก็คุมไม่ได้ ไม่ได้ <coughs> ยังก็คุมไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ ปกติเกมนี้มันผมนึกว่ามันเล่นได้แต่ในจอยไง ไม่คิดว่าในคอมจะเล่นได้ อะไรอะ ชาย เดรส เกรส เพนบี อ่ะ
I feel like everyone's looking at us.
ชายแล้วกัน ฉันรู้สึกว่าพวกเขามองมา ที่ฉัน
That's not just a feeling. Everyone is looking at us.
มันไม่ได้แค่รู้สึกหรอก พวกเขามองเรามาที่เราจริงๆ อ่ะ เดรส ชุดเหรอ
This dress sucks.
ชุดนี้ดูห่วยจัง
I knew I should have worn something else.
ฉันรู้สึกว่าไม่เหมาะเท่าไหร่เฮ้ย
Dress is perfect.
ชุดนี้ก็ perfect ดีแล้ว
You look great.
วันนี้เธอดูดูดีนะ
But the most important thing, act natural.
แต่ภารกิจของเราก็คือ ไปขโมยเอกสาร
If anyone speaks to you, you just smile.
ถ้าใครคุยด้วยยิ้มใส่ เข้าไว้
So do you want me to act natural or do you want me to smile?
ตกลงจะให้ไม่ไม่สนใจหรือยิ้มใส่
I didn't know you had a sense of humor.
ฉันไม่คิดว่าเธอจะมีมุกตลกเลยนะ เนี่ย
Only when I'm scared to death.
ฉันตลกตอนที่ฉันกลัวเท่านั้นแหละ
Ryan, I'm delighted you could attend.
Always a pleasure, Shika man.
อ่า
I uh, would like you to meet my assistant,
เอออันนี้คือ
Elizabeth.
คู่หูเออเพื่อนร่วมงานของผม
I was unaware that American diplomacy was undertaken with such disarming charm.
โอ้ฉันไม่คิดเลยนะเออ ผู้หญิงอเมริกาจะ สวยขนาดนี้
Pleasure is mine, Elizabeth.
Gentlemen,
โอเค
I give you back your host.
โอเค เดี๋ยวผม ขอตัว ก่อน
Talk later on that.
เดี๋ยวเจอกันใหม่
Then, Ryan.
โอเค ไลอัน อ๋อ ชื่อไลอันนะครับผม ผู้ชายคนนี้ชื่อไลอัน ไอ้สูทดำนี่เองชื่อไลอัน
He hates me.
นางก็หล่อ เหมือนผมนี่แหละ
The time he was imagining my head on a stick.
เขาเกลียดผม
I think he found you charming.
เขาเคยคิดที่จะเอาหัวผมเสียบอาจารย์ด้วย
I should be flattered.
Okay, I'm gonna shake some hands,
โอเค
blend in, find somewhere quiet.
ตอนนี้ ให้ไปทำภารกิจ
You know what you have to do.
โอเค
Ambassador,
ทำ ภารกิจ
you're a sight for sore eyes.
ภารกิจอะไรวะ ยังไม่รู้เลยภารกิจอะไรมึงให้ กูไปทำเนี่ยนะ
I need to find a quiet place.
ต้องหาที่เงียบๆเหรอ เงียบๆ ก็ยากอยู่นะ ในงานเลี้ยงสังสรรค์ใหญ่ๆอย่างนี้มีที่เงียบด้วยเหรอวะ อ่ะ จะทางเงียบๆก็ต้องข้างนอกเนี่ยแหละ ขึ้นไปได้ปะ ลองดิ ลองดิ ขึ้นไปได้ปะ เออ
Sorry, ma'am.
เออ โทษ ทีนั้น
This area is off limit. Embassy personnel only.
ตรงนี้ผ่านไม่ ได้ อ๋อ ตรงนี้คนธรรมดาเข้าไปไม่ได้ เอ้า คนธรรมดาเข้าไปไม่ได้ มีอะไรกินบ้างเนี่ย โอ้ย หลังขาวมาก เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ใจเย็น โอเค อันนี้ได้ผ่านได้นะ ห้องน้ำ โอเค มีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง กูเข้าห้องน้ำชายได้ไหมเนี่ย ขอดูหำหน่อย เอ้ย ไม่ใช่ ลองดูดิ เปิดได้ป่าวะ เปิดได้ไหม ลองดูดิ ขอดูหำหน่อย ได้ปะ ได้วะ เฮ้ย เอาไม่ได้ ไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้ Jodie โอ้ โอ้ หนู หนูขอ หนูขอโทษ หนูดูผิด หนูไม่ดูป้าย อ่า ห้องน้ำหญิงถูกต้องแหมเกือบเข้าห้องน้ำชายแล้ว มองอะไรพี่ อาจารย์จ้า โห นี่ห้องน้ำเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ย
اشتريت مقتنيات
อะไรอะ นุตนายะ
جدا من نفس المتجر،
เดนเดบัตเตมาติตตุย
حتى أن يوسف فضل أن يشتريه بكامله.
อาปาฮีบิมกามิ
عندما أذهب للتسوق
อาเตปูซิซาบุ อะไรกูฟังไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
يعلقون المحل بوجه الزبائن
เข้าก่อน ห้องน้ำ
ليتبدأ على راحته.
เฮียตาปาต้า โหโถส้วมมือเนี่ย เป็นแบบฟูกด้วยนะ ฟูกทอง รวยมาก อืม โอเค ไงต่อ อ้าวลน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 ใจเย็น ใจเย็น Jodie ใจเย็น อ่า เอาปากกามา เปิดมา
Aiden,
ไอเดน
Aiden, are you ready?
ไอเดน คุณ เธอพร้อมไหม
There's a large painting in one of the rooms upstairs.
มีเอกสาร อยู่ข้างบน
Behind it is a safe.
ในห้อง
The documents we're looking for are inside. But there are guards and cameras, so you have to be careful.
ฉันอยากให้เธอ เข้าไปข้างในแล้วดู
You got it?
มันจะมีกล้องด้วย กล้องวงจรปิดอะเหรอ เหมือนให้เราไปดูเอกสารอะไรสักอย่าง ในห้อง โอเคครับ ไป ไปดูกัน เอกสาร เอกสาร
Hurry, Aiden.
เดี๋ยวเข้าไอเดน โอเค โอเค ใจเย็น ใจเย็นครับพี่
It hurts like hell when you're too far away.
Move up อ๋อ space bar ขึ้นไปได้ Move down กด L เหรอ กด L move down เหรอ ใช่ปะฮะ move down อะไรวะ อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ กลับมาที่เดิม อ่า space bar โรยขึ้นมา โอเค เฮ้ย นี่เข้าสิงได้นี่ว่า จัดไป เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ก่อนจะเข้าสิงขอเช็คก่อน ในห้องนี้มีอะไรบ้าง อันนี้ไม่ อันนี้คือห้องอะไรอะ เฮ้ย เสียงใครกลวะ เฮ้ย มีคน เฮ้ย มีคนอู้ มีคนอู้ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ มีคนอู้ไอ้เหี้ย <laughs> มีคนอู้อ่ะ อันนี้ห้องอะไรอะ Start
This is no time to mess around. Look for an office.
Step only
On the first floor
อ๋อ ห้องกล้องวงจรปิด
with a portrait of the sheik.
อะไรอะ
An office with a portrait of the sheik.
คือ ดีด
This is the place.
อดีต ปั๊บ เฮ้ย งง
Crap.
เกิดอะไรขึ้น
You gotta distract the guard first.
อ๋อ ต้องเล่น ต้องเล่นกับไอ้นี่นะครับผม เบี่ยงเบนความสนใจ เพราะว่าตอนนี้มีคนดูกล้องวงจรปิดอยู่ โอเค ต้องให้มันสนใจอย่างอื่น เอ้ย ไม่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  มันกำลังดูกล้องอยู่ ไม่ได้ไม่ได้ โอเค อ่า ดับนี่ ดับนี่ เออ เรียบร้อย
Okay.
โอเค
Nobody will be able to monitor the main office now. We should be safe.
โอเค เราต้องเข้าไปในห้องเพื่อดูเซฟ อ่ะ ไปไปไป ในห้องเหรอ ไหนวะ ห้องไหนอะ ห้องนี้ปะเนี่ย ประตูประตูสวยๆอย่างนี้ น่าจะห้องนี้ อ่า ใช่ น่าจะใช่ ห้องนี้แหละ โอเค นี่ไง ใช่ไหม ภาพนี้ ปั๊บ
There's gotta be a switch somewhere.
นั่นไง เอกสารอยู่ในนั้น
To move the painting.
เราต้องเอาเอกสารออกมา
Find it, Aiden.
แล้วหน่อยไอเดน ทำไงอ่ะ นี่คืออะไร ดีดเหรอ อ่ะ ดีด ล่วง โอเค เอ้ย ลิ้นชัก ลิ้นชักนี่คืออะไร เปิด เอออ๋อ นี่ไง ใช่ไหม อ่า ปุ่ม โอเค เปิดแล้ว มีให้สแกนนิ้วมือด้วยเห รอ
Now let's see if you can open the safe.
เอาล่ะ เปิดตู้ตู้เซฟ เอ้า เปิดได้เลยเหรอ เฮ้ย แฮกได้ อ้าวยังยังยังต้องต้องให้สุด ต้องให้สุดด้วย ต้องให้สุดด้วย เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องลากเข้าไปดิ อ่ะ เดี๋ยวเข้า แฮก แฮก
Good job.
เยส เจ๋งมาก
Now we have to read the documents. Make it quick.
เอาล่ะให้ เปิด
I can't hold on much longer.
เปิดเอกสาร นี่เหรอ เปิดใช่ไหม เปิดแฟ้ม อ่ะ เปิด
Okay,
โอเค
now don't move.
อย่าขยับนะ โจทย์ โอ้โห กด L ฮะ กดยังไงวะ เดี๋ยวก่อน งงกับปุ่มว่ะ อ๋อ เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ๋อ นี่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  shift อ๋อ กด shift เค สาม โอ้แล้วไม่ก็ไม่บอก มึงเปิด L มากูจะรู้ไหมเนี่ย อ่ะ กด shift แล้วก็กดเลขสอง โอเค โอ้โห ตาเหลือกมาก อ่ะ กด shift ต่อ เลขหนึ่ง จดอย่างนี้เลยนะครับผม โคตรเจ๋ง เวลาทำข้อสอบนี้ก็คือให้เอเดนไปดูได้เลยเนี่ย <laughs> เอาละ เฮ้ย มีใครอยู่ห้องน้ำอ่ะ เฮ้ยนี่มันห้องน้ำหญิงนะเว้ย ออกมาเดี๋ยวนี้ มึงขี้นานเกินไปแล้ว มึงออกมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย
ماذا تفعل هنا؟
นี่มันห้องน้ำหญิงนะเว้ย
إنها مراحيض السيدات.
ออกไปเลย ไอ้โรคจิตวิปริต
انصرف من هنا
แม่งเอ้ย ห้องน้ำหญิงมึงเข้ามาได้ไงเนี่ย
أيها المنحط.
อะไรวะจะมาดูฮิซะหน่อย ไม่ใช่ <laughs> ใครเนี่ย สายลับปะอ๋อ สายลับเหมือนกัน พวกเดียวกัน เป็นพวกเดียวกันนะครับผม
Sorry.
โทษทีนะ
I can't do anything to help you.
ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้ มาเอาเอกสารเฉยๆ โชคดี ไม่ห่วงเลย เราจะตายอยู่แล้วเนี่ย ไม่ห่วงเลยเหรอ โอเค กดหนึ่งรัวๆ ค่อยๆไปค่อยๆไป เจ็บ อะไรเนี่ย อ่ะ อ๋อ เปิด อืม โอเคครับ มันควบคุมไม่ยากนะ แต่ว่าต้องจำให้ได้นั่นเอง เกมเนี้ย ส่องกระจกหน่อย สวยยัง เรียกกำไดยังอยู่เลยอะอ่ะละอ่ะล้างหน่อย ล้างมือหน่อย เอ้ย ล้างหน้า ล้างหน้า อ่า โอเค ล้างหน้าหน่อย ออกไปข้างนอกคนจะได้ไม่สงสัย ว่าเราดูพรฮับหรือเปล่า เลือกกำเดาอะไรอย่างนี้ เอาไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย เหนื่อย แสดงว่าใช้พลังมากมันก็ไม่ได้นะครับผม ไม่ดี จะเหนื่อย โอเค อ่ะ ไป ออกนอกประตู มีใครสงสัยไหม ไม่มีนะ ไม่มีใครสงสัย ไอ้นี่อะโรคจิตแม่งเข้ามาข้างในห้องน้ำหญิงเลย ไอ้โรคจิต อ่า นี่ไง ไลอัน
Jodie.
Jodie เป็นไงบ้าง อย่ามาแตะตัวกูนะเว้ย เฮ้ย ใจเย็น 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 ในงาน เราต้องไปจากที่นี่แล้ว โอเค ได้ ได้ ไปไป รีบไป รีบไป โซเซเลย อืม อาบังงง มึงไม่สงสัยเลยเหรอวะ มันแปลกๆนะ <laughs> อาบังยังงงอยู่เลย สุดยอดอะ ถ้ามีพลังอย่างนี้นะ ป่านนี้ผมทำคะแนนข้อสอบได้เต็มทุก ทุกวิชาแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวไว้ต่อ part หน้ากัน เออ เดี๋ยว part นี้พอแค่นี้ก่อน โอเค เดี๋ยวถ้าหน้ามาต่อกันใหม่ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Foxtail Gaming สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย มีให้ save ไหมอะ โอเค back progress site last save ดู lost โอเค มัน save ไว้ให้นะครับผม เล่นถึงไหนมันจะให้เราเล่นถึงนั่น อ่า นี่ไง continue ใช่ใช่ใช่โอเค เดี๋ยว part หน้ามาต่อกันใหม่นะครับผม โอเค เดี๋ยว part นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ หลับฝันดีกันนะครับทุกคน